สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผมวันนี้เป็นวัน พฤหัสนะครับ สี่ สิงหาคมนะครับ มาติดตาม ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันกันนะครับ ก็คัดมาสองคู่เหมือนเดิมนะครับ รายการหลักๆวันนี้นะครับจะเป็นในส่วนของยุโรปนะครับไม่ว่าจะเป็นยูโรปาลีกแล้วก็ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ก็วันนี้จัดมาให้รายการละหนึ่งคู่ด้วยกันนะครับผม อ่ะวันนี้นะครับไม่รอช้าละกันไปเริ่มที่คู่แรกก่อนเลยนะก็ จะเป็น อ่า ในคิวของเออิคิรานาก้าก่อนนะครับก็จะเปิดบ้านพบกับปาร์ติซานเบลเกรดนะครับผม ลานาก้านะครับเพิ่งจะตกรอบมาจากการเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งเป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ว่าสุดท้ายก็ผิดหวังไปนะหลังจากที่โดน มิทิแลนด์เคลียร์ตกรอบมานะครับ ส่วนปาร์ติซานเบลเกรดนี่มาเล่นรอบนี้เป็นรอบแรกนะครับก็เป็นการเล่นยูโรป้าครั้งแรกในรอบสองปี นะครับจริงๆถ้าเกิดเทียบกันเรื่องของคุณภาพทีมและมาตรฐานของทีมต้องบอกว่าปาร์ติซานค่อนข้างสูงกว่านะครับเราจับต้องผลงานว่าเขาได้มากกว่าในรายการระดับยุโรปนะครับ วันนี้คิดว่า ราคาที่เปิดมาครับเขาให้ปาร์ติซานบุกไปต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า ผมว่าโอเคแหละโอกาสเสมอมีสูงเพราะว่าลานาก้าก็ได้เล่นในบ้านก่อนถือว่าได้เปรียบในเรื่องของสภาพแวดล้อมแต่ถ้าเกิดดูจากเรื่องของประสบการณ์ความเก่าและความเด็ดขาดผมยังมองว่าปาร์ติซานเบลเกรดค่อนข้างมีจุดนี้ที่ดูดีกว่าผมเชื่อว่าวันนี้โอกาสชนะ มีเหมือนกันนะครับผมให้เลือกเชียร์ไปที่ ปาร์ติซานเบลเกรดละกันนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับไปดูที่ฟุตบอลยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับหยิบมาจะเป็นคู่ระหว่างดันดียูไนเต็ดเจอกับอักมานะครับ สองทีมนี้นะครับมาจากสองลีกดังนะครับอย่างดันดีก็มาจากสกอตแลนด์ส่วนอักมามาจากฮอลแลนด์นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของผลงานผมคิดว่าส่วนตัวคิดว่าใส่นะคู่นี้ผมคิดว่า อักมาเป็นทีมที่ประสบการณ์เยอะมากๆในยุโรปนะครับแล้วก็เป็นทีมที่เกมรุกค่อนข้างจะดีจัดจ้านหวังผลได้นะครับผลงานที่ผ่านมาช่วงอุ่นเครื่องก็ถือว่าดูดีเลยนะครับก็ถ้าเกิดรวมจาก รอบก่อนในคอนเฟอเรนซ์ลีกก็ถือว่าทำได้ดีนะครับชนะมาห้าเกมติดต่อกันแล้วนะครับอย่างรอบก่อนนะครับอักมาผ่านด่านตูซราซิตี้มาสบายเลยจากการชนะ ด้วยสกอร์รวมห้าประตูต่อหนึ่งนะก็ต้องบอกว่า อ่าเกมรุกอย่างที่บอกไปคือจัดจ้านหวังผลได้นะครับส่วนดันดีนะครับเป็นทีมที่ตกวันข้ามเลยเพราะว่าประสบการณ์ในยุโรปค่อนข้างน้อยแล้วก็ปีนี้มาเล่นคอนเฟอเรนซ์ลีกเป็นครั้งแรกด้วยนะครับผลงานที่ผ่านมาช่วงอุ่นเครื่องก็ไม่ได้ดูดีเลยแล้วก็เกมเปิดซีซั่นที่ผ่านมาก็ ไม่ชนะนะครับผมก็คิดว่าวันนี้ส่วนตัว ภาพรวม มองว่าดันดีเป็นรองเยอะมากๆถึงแม้จะเล่นได้เล่นบ้านแต่ผมคิดว่าอักมาภาษีดีกว่าโดยเรื่องของเกมรุกและความเด็ดขาด ราคาเปิดมาเขาให้อักมาบุกไปต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ผมเชื่อว่าวันนี้อย่างน้อยเฉือนชนะได้ หนึ่งศูนย์ น่าจะมีนะครับผมให้วัดใจเชียร์ที่ อักมากันละกันนะครับ สรุปแล้วสองคู่วันนี้นะครับก็จะให้มองไปที่ อา ปาร์ติซานเบลเกรดนะครับในยูโรปาลีกแล้วก็อีกคู่หนึ่งเป็นอักมาในคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับผมอ่ะนี่เป็นสองคู่ที่คัดมาฝากกันนะครับ ก่อนจากกัน ขอแจ้งนะครับว่าตอนนี้เว็บไซต์ของเรา SK Ball มีการปรับโฉมใหม่นะครับก็มีการเพิ่มคอนเทนต์ต่างๆมากมายเลยนะนอกจากบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลประจำวันแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของ guideline ในเรื่องของสกอร์สูงต่ำแล้วก็มีเรื่องอ่าเรื่องของลูกเตะมุมด้วยนะครับ แถมยังมีเรื่องของที่เด็ดจากเซียนดังๆอีกมากมายด้วยนะครับผมก็ถ้าเกิดสนใจฝากติดตามเอาไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ